ทำไมมันทำเลวร้ายขนาดนั้นนะ เล่นด่านอื่นก็ได้ เล่นด่านอื่นก็ได้
นี่ล่ะ ไม่ยิงล่ะ
ทำไมมันเลวร้ายขนาดนั้นวะโจ้ไม่เข้าใจวะ เฮ้ยมัน มันสุดยอดเลยนะ จากล้านหนึ่งเหลือสี่พันเองเหรอ มันคนละโลกเลยนะมันไม่ใช่สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
หมายถึงอะไร
ไอหูซาร่าอะไรน่ะที่พี่ไปดูอยู่มันดราม่าน่ะ
มันกระจอกเกมมันกระจอกแต่ผู้พัฒนามันส้นตีน เหมือนประยุทธ์อะทำเหี้ยส้นตีนอย่างเงี้ย
ฮะ
เกมที่มึงเล่นอะนะ
เออแล้วมันก็ยังเล่นอยู่นะ
ไม่ใช่ คนละเกม
<laughs> อย่างโง่
ผู้ ผู้พัฒนาเป็นคนหัวควย
<laughs> อะไร มันมีอะไรอึดอัดขนาดนั้นเหรอ
หัวควยเหมือนผู้พัฒนาประเทศ
เสียโอเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยมึงสร้าง fake news เหรอมึงโดนจับนะ
<laughs> เออว่ะ
จับเลยไอ้เหี้ย
ไม่กล้าลงเลยนะเนี่ย
ผู้พัฒนาประเทศไอ้เหี้ย ไอ้ยุทธไอ้สัตว์
<laughs> ไม่กลัวด้วยเป็นไงล่ะ
เออ
ก็มาดิครับ
เฮ้ย เบอร์สามต้องขอโทษด้วยนะครับที่เสียเวลาเอ้ยเสียมารยาท
โจบอกได้หมด
เบอร์สามมึงมึงสลิมป่ะ
เออ
มึงสลิมป่ะ สลิมป่ะ
สลิมคุกข้ามเลยนะ
ตอบตอบดิว่ามึงสลิมหรือเปล่า
<laughs>
เอ๊ะมึงชื่ออะไรเนี่ยรัดรัดเอ็มโฟมึงสลิมเปล่าออกเกมเหรอ
<laughs> มึงพูดหยาบคายอ่ะเขารับไม่ได้
รัด รัดเอ็มโฟเฮ้ยนาย
พูด พูด พูดเขาดีๆดี
นายนายครับ
เออ
เบอร์เบอร์สามครับเบอร์สามครับไอ้เหี้ยเบอร์สามครับ
<laughs>
ครับผม
ทำไมมึงต้องก้าวร้าวใส่เขาด้วยไอ้จ้อ
เน้นเน้นรถครับพี่เน้นรถเน้นรถ
อ๋อ
อ๋อ
โทษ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 ผมพูดเพื่อนผมพูดไม่เพราะอย่างเงี้ยแหละเพื่อนผมมันเป็นคนพูดตรงๆอย่างเงี้ยแหละ
ไม่เป็นไรครับผม
เพื่อนนะ
ตอบตรงอยู่แล้วพี่
ใช่ผมผมฝากมันเล่นแป๊บนึงไง
สาบานก็ตายฟรีเหี้ย
เพื่อนเพื่อนเสียงเหมือนกันเด้เลย
เหี้ยเน็ตหลุดเข้ามาจังหวัดซิทคอมเลยนะแต่เด้ เฮ้ยเล่นสกาดีกว่า นี่เอ็มสี่ดีกว่า
คือจะบอกว่า เมื่อวานดูข่าวอ่ะ ไอ้เท่าไหร่นะคนติดเชื้อเท่าไหร่นะ หมื่นเจ็ดใช่ปะ
หมื่นแปด
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อวานเมื่อวาน
อ๋อเมื่อวานหมื่นหมื่นเจ็ดเกือบหมื่นแปด
เออพี่ก็บอกว่าเป็นไงล่ะคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเว้ย
อืมติดเชื้อก็ไม่แพ้
คนอื่นคนอื่นเขาแบบว่าอะไรนะล็อกดาวน์มีแต่ยอดผู้ป่วยลดลง นี่เป็นไง ทำลายทุกวัน
มันเยอะกว่านั้นอีก
ฉีก
ก็เพราะผู้นำที่เหี้ย ผู้นำต้นตีน
โอเหรอ
ผู้นำมุกคุย
โอเหรอ โอเหรอ
ฮะ
ไอโอเหรอ
โอก็เหี้ย เดี๋ยวปลุกไอ้เล็กขึ้นมาดูว่าลูกมึงติดหีไอ้เหี้ย ประเทศล่มจมลูกมึงติดหีไอ้เล็กไอ้เหี้ย
เฮ้ยเรียกมาเรียกมาเล่น
ไอ้เหี้ยตีนี้โดนรวบแน่เลยวะ
เรียกมาเล่นเกมนะเฮ้ยไม่ใช่เรียกมาด่า
นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ มึงกล่าวหาคนตายเหรอ
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยพับจีเป็นสลิม รวมด้วย ไอ้เหี้ยพับจีเป็นสลิมไม่ใช่
ไอ้เหี้ยใครเหรอ
พับจีเป็นสลิม เหี้ยเลย
ไงล่ะไอ้สัตว์มึงกล่าวหาคนตายเหรอ
ดีนะเนี่ยอ่านไว้นะเนี่ย โอ้น้ำตาแตกเลยไอ้รอบแรกไม่อะไรหรอกกำลังวิ่งไป หันมาดูทีเอาแล้วทำไมหลอดมึงดำแล้ววะ
ไอ้สัตว์เอ้ยลงซ้ำด้วยไอ้เหี้ย ไงล่ะ มึงกล้าเล่นเบื้องสูงเหรอไอ้สัตว์พับจีบอกไม่ชอบ
โอ้
ไอ้เหี้ยพับจีเป็นสลิม
โอ้ แม่งเอ้ย ยังไม่ยังไม่ได้เล่นเล่นถึงชั่วโมงเลย
เหี้ยตายเลย
ปวดท้องแล้วแหละไอ้เหี้ย
กูฟาร์มยังไม่ทันหมดตึกเลยสัตว์
เรียบร้อย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยกูว่าใช่ว่ะโจมันลงอีกรอบแล้วเนี่ย
เออ
ไอ้เหี้ย
มันมันมันลงอีกรอบอะไหนไหนกูลองยืนดูดิมัน มันจริงปะวะ
เออว่ะ
เฮ้ย
ลองไปยืนตรงกล่องผมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว เออแล้วก็ด่าด่าประยุทธ์ใช่ไหม
เออเนี่ย
ใช่เดี๋ยวพี่
ไอ
เออ
ก็พี่จะรู้เองว่าพับจีเป็นสลิม
ไอประยุทธ์ไอ้นาห
เนี่ยผมยืนรอเลียเนี่ย
ไอ้ควย
ไอสัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
วันเกิดรอสิบนาทีแล้วหมูกระทะยังไม่มาเลย
ตีอึดอัดด้วยว่ะฮัลโหล
วันวันเกิด วันเกิดไอ้เหี้ยรอสิบนาที อาหารยังไม่มาเสิร์ฟ
เฮ้ย
เออ
เบอร์สามเป็นสลิมไว้มันเงียบเลย
ไม่กูว่าเบอร์สามเนี่ย report พวกเรา
เฮ้ย
เฮ้ย
กูไม่กลัวหรอกอ่ะเลสโซนเพราะทั้งชีวิตนี้กูเป็นคนดีอยู่แล้ว
เฮ้ย มาดิ
ไม่เคยนี่เห็นไหม
มาดิ เฮ้ย แสดงว่า มันเหี้ยอยู่คนเดียวนี่หว่าพี่
<laughs>
แต่คนที่มันตาย ไงล่ะมึง
ไอ้เหี้ย
บอกแล้วอย่าทะลึ่งกับเบื้องสูง
เลิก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 จวบจ้าบสถาบัน ไอ้เหี้ย
จุบจุบ
เลิกอะไรนะเลิกอะไรนะ
เลิกเลิกจวบจ้าบสถาบัน
ทำไมต้องจวบจ้าบอ่ะ
ไม่ได้ พ่อมองขึ้นมาจะเสียใจแค่ไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
รู้ไหม
อุ้ยเราแบบดิจิตอลดิจิตอล ดิจิตอล
คนครับ
ไหนอะ
คนคนครับผมมา
หาอยู่
ฮะ
หาอยู่
คนเหรอ ตรงไหนอะ ไหนอะ
คนอยู่ข้างหน้าอีกตรงนู้น
วิ่ง
ข้างหน้าตรงนู้นน่ะ
วิ่งอยู่
ตรงนู้นตรงไหนอะ
ไหนวะ
มันอยู่หลังเขานู้นหลังเขา
ก็ตรงนู้นไงควายไม่รู้ได้ไงวะ
ตรงนู้น ไอ้เหี้ยแล้วตรงนู้นตรงไหนวะไอ้เหี้ย
ก็ตรงนู้นน่ะ
ดิจิตอลดิจิตอล ไอ้ยิงกูไม่โดนเหี้ย
ใช่ใช่มันมันยิงมือไม่โดนอ่ะมันยิงโดนกูเต็มเต็มเลย
เพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนมันมันซัดมันขนาดนี้เพื่อนยังมีอารมณ์เก็บของเหรอ
ไม่ไงล่ะ หัวแตก แตก ตัววะ
ไม่รู้ ถ้ากูรู้ กูก็ไม่รอดอยู่ดี
โอ้ โอ้ ห้องน้ำก่อนห้องน้ำก่อน โอ้ยโอ้ย จะตาย
โอ้ย
เอา
โอ้
เป็นไงล่ะ
ย
พี่เชื่อผมยังเหรอว่าพับจีเป็นสลิม
มัน <laughs> มันเล่นแบบนี้ทำไม
เออแม่งสั่งให้
ไม่
เฮ้ยแล้วผมจะฆ่ามันยังไงมันอยู่ตรงไหนกันบ้างวะเนี่ย
ผมไม่ยอม
หาก่อนหาก่อน
อ่า
เฮ้ย สัตว์ตี้สลิมอะพวกมึงอะ นี่ไงล่ะสไนแดก โอ้ยเกลียดหัวนิดเดียว มา หัวลั่น พี่แล้วผมจะเล่นไงไว้นะข้างหลังผมก็มี
มีเหรอ
มีดิ ยิงผมอยู่ ผมหลบแบบดิจิตอลใส่มันยิงผมไม่โดน
สงสัย สงสัยจะเป็นโควิดแหละ
ทำไมอ่ะ
อยู่ในห้องแอร์มาก อยู่ในห้องแอร์
คิดนั่นน่ะคิดไม่ทันคิดไม่ทัน
<laughs>
เออโดนยิงเร็วไงโดนยิงเร็วอย่างเงี้ยแหละ ใช้เวลานิดนึงหนึ่ง
เอ๊ะ
เออ
เอ๊ะไอสัตว์อยู่ไหนวะ
ตื่นเช้าดิเฮีย
ถอยดีกว่า
เรื่องปกติ
หลบแบบดิจิตอลนี่หลบหลังต้นไม้บนต้นไม้หนึ่งที รอดผมรอด ผมแก้แค้นให้ก็ดูดิ
แก้แค้นเหรอ แป๊บนึงนะกินน้ำก่อนแป๊บนึงนะ
นี่ไงล่ะ ไปหนึ่งเมตรไปหนึ่งเมตร ไปไหนแล้ววะ
โอ้ยมันเหลือไม่กี่คนแล้วนะโอ้ยมันเหลือไม่
พี่ผมเก็บหมดเลยก็ดูดิ
เจ็บคนเหรอ
เก็บของเนี่ย อ่ะไอสัตว์ ยิงให้กูเล่นแล้วปล่อยกูจาง เพื่อนทำอะไรวะเนี่ย
อ่า
รู้ยังว่าทำอะไร
<coughs> เล็งตั้งนานไอ้เหี้ยกูก็รอลุ้นอยู่ว่าเมื่อไหร่มึงจะยิง
ไอ้เหี้ย
ชิบหาย